ถ้าอารมณ์เสีย ถ้าอารมณ์ไม่ดีเนี่ย มันทำร้ายธาตุ แท้ๆเลย ลองคิดดูนะ กินน้ำตั้งหลาย หลายนั่นกวดน้ำมันจะออกจากตา มันเข้าไปที่จิต แล้วมันก็ออกที่ธาตุมันก็ออกที่ตาใช่ไหม <laughs> มันก็ไหล ใช่ไหม จุ น่าอินดูไหม ทำไมไม่ตัดกระแสมันล่ะ คือเปลี่ยนคลื่นมัน คลื่นมาอยู่กับพระ คลื่นมาอยู่กับสวดมนต์คลื่นมาเปิด บทสวดแล้วก็ นอนสวดซะ นอนเลย นอนอย่างหลวงตานอนเนี่ยนะนอน จิตไปกับคลื่นเขาบทสวด นอนไปฝัน ฝันธรรมะนะไม่ใช่ฝันไปไหนนะเพราะจิตไปกับธรรม ไปกับบทสวด นอนสวด พิจารณาเรื่องราวจะเอายังไงดี มันก็คิดออกว่าจะเอาไงดี นี่คือประโยชน์ในการ กินนอนสวดมนต์ บางคนคิดไม่ออกว่าเอ๊ะนอนสวดมนต์เนี่ยมันได้อะไร <laughs> มันได้ยิ่งกว่านั่งอีก นอน มีความกังวลเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิต บทสวดก็เปิดมันก็เข้าหูเข้าที่ใจ แล้วก็ไปที่ เรื่องราวชีวิตของตัวเองนั่นแหละ วนไปกับวนมาวนมากับวนไป มันก็เลยคิดออก เพราะในบทสวดมนต์มันมีทั้งโลกและธรรม คิดออกพอคิดบอกแล้วอ๋อกูโง่ตั้งนานแล้ว รู้งี้กูนอนสวดดีกว่า